สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง 71 พาเพลินนะครับ กินเที่ยว เล่นนะครับ เราจะมาพบกับการรีวิว ก๋วยเตี๋ยวของพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เคยอุดหนุนผมนะครับ มาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับ ไปเลย นี่นะครับก็จะมีเส้นลูกชิ้นแล้วก็แคบหมูนะครับ ก็นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ก็นี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยว ของพี่บาสการบินไทยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็หน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขอลองหมูกรอบก่อนเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่หมูอะไรวะ แคบหมูนะฮะ ทอดใหม่ทุกวัน กรอบนะครับ ไม่แข็งเคี้ยวง่าย ใหม่จริง ลูกชิ้น เขาบอกว่า ไม่มีแป้งนะฮะทำจากสบู่ เดี๋ยวผมลองนะครับ ลูกชิ้นนี่ใช้ของดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นนะครับ อันนี้เหมือนผัดหมี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ คือเขาราดน้ำซอสมาแล้วนะครับ เป็นเหมือนแบบประมาณหมี่โคราช ก็คือกินได้เลยนะฮะ รสชาติก็ไม่จืดนะฮะ กลมกล่อม ออกเปรี้ยว มีเผ็ดนิดนึง แล้วก็มีหวานสำหรับคนที่ ไม่ชอบปรุงนะฮะ ก็กินได้เลย
ว้าว
ต้องบอกว่า เส้นนี่ คือดีนะครับ ไม่แห้ง นิ่มแล้วก็ น้ำซอสเนี่ยโอเคเลย ผมว่า อร่อยเลย คือกินได้เลยนะฮะ ไม่ต้องปรุง สำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้นะ ก็ลองดูนะครับ จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเมนูใหม่นะครับช่วยอุดหนุนพี่บาสฝ่ายช่างการบินไทยด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ ชื่อร้านเบอร์โทร เนาะ สำหรับคนที่ อยากสั่งอยู่แถวสุวรรณภูมิก็เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook พี่ให้ลองทักไปคุยดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับขออนุญาตกินก่อนนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับผม